นิทานเรื่องการผจญภัยในป่าลึกลับของช้างน้อย ในป่าลึกที่ไม่เคยมีใครเคยสำรวจมาก่อนมีช้างตัวหนึ่งชื่อ ช้างน้อย อาศัยอยู่วันหนึ่ง ช้างน้อยเกิดความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับป่าแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าว่ามีขุมทรัพย์แห่งป่าซ่อนอยู่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะป่าเต็มไปด้วยกับดัก และสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ช้างน้อยตัดสินใจออกเดินทางคนเดียว เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในป่า เขาได้พบกับจิ้งจอกที่มาขอร่วมทางแต่ช้างน้อยรู้สึกไม่แน่ใจ เพราะจิ้งจอกดูไม่น่าไว้ใจ สุดท้ายช้างน้อยก็ยอมให้จิ้งจอกเดินทางไปด้วย ทั้งสองเจอกับสิ่งกีดขวางมากมายเช่นสะพานเชือกที่ใกล้จะขาดหนองน้ำที่มีจระเข้อาศัยอยู่ และหมอกหนาทึบที่ทำให้มองไม่เห็นทาง แต่ด้วยความกล้าหาญและความฉลาดของช้างน้อย พวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคทั้งหมดได้ เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่ขุมทรัพย์อยู่จิ้งจอกเผยตัวว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่คอยหลอกลวงสัตว์อื่นๆ แต่ช้างน้อยใช้สติ และความกล้าหาญเอาชนะจิ้งจิงกอกได้ และในที่สุดก็พบขุมทรัพย์ ซึ่งไม่ใช่ทองคำหรือเพชร แต่เป็นมิตรภาพที่แท้จริง ที่ช้างน้อยพบระหว่างการเดินทาง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การผจญภัยที่แท้จริงคือการค้นพบความกล้าหาญในตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะเลือกเพื่อนที่ดี